พร้อมยัง
เอามาครับ
บอกกล้องสิ เอ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยไอ้เหรอ เออ โอเค พร้อมแล้วนะคะหมามาไปแล้วนะ
อะก็ที่
โอเคยัง
กุย
โอเคไป วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
โลตัส
ไป Lotus ไปซื้ออะไร
ไม่รู้
เอายังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรออกมาทำอะไรอะ หรือหนูมีอะไรที่อยากกินไหม
เครื่องบิน
วันนี้อยากไปซื้อขนมอะไร
ไม่รู้
เอา ลองนึกซินึกซิขนมที่ตัวเองชอบกินอ่ะมันมีอะไร
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วงั้นเลี้ยวกลับเลย
ไม่ ล่ม
หึ
ล่ม
ล่ม
แล้วทำไมเขาไม่เอาถือมาเลยอ่ะ
ใช่ มันใหญ่มันก็หนักไงมันเป็นร่มที่เอาไว้ให้พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์เขา พักผ่อนเพราะว่าแดดมันร้อนใช่ไหมแต่วันนี้ลมแรงจัง มองแทบไม่เห็นหน้าหนูแล้วอะ ลองปรับกล้องดีๆสิ ทำได้ไหม เนี่ยมันแทบไม่เห็นหน้าหนูแล้วอะ หนูลองเอียงกล้องใหม่ดีๆสำเร็จไหมคะ <laughs> แต่ไม่เห็นหน้าหมามาเลย <laughs> เอ้ยโอเคแต่ไม่เห็นหน้าหนูแล้ว ทำไงดีอะ เอ้ยเจอแล้ว <laughs> โหช่างกล้องประจำตัวหนูชอบอะไรที่ Lotus อะถึงอยากมา
ก็ไม่ได้ชอบอะไร
อ้าว ไม่ได้ชอบอะไร แล้วมาทำไม
ก็ชอบของเล่นไง
ชอบของเล่นแต่เราไม่ได้มาซื้อของเล่นซะหน่อย หึ ไหนบอกว่ามาซื้อขนมไงเกี่ยวอะไรกับของเล่น จะถึงยัง
จะถึงแล้วครับ
ถึงไหนครับ
โลตัส
Lotus ศาลายา
ยืนโลตัสใหญ่
วันนี้คนเยอะอะลูก ดูดิ ที่จอดของที่เราเคยมาจอดประจำเต็มเลย ลองเลี้ยวเข้าไปก่อน
ทำไมคนเยอะอ่ะ
วันนี้คนเยอะมันเป็นสิ้นเดือนไงลูกสิ้นเดือนเงินเดือนออกเขาก็มาซื้อของเข้า บ้านกันแล้วสกายอยากซื้ออะไรเข้าบ้านอ่ะ
คุยคุยคุยละมาคุยคุยคุย
หนูอยากซื้ออะไรเข้าบ้าน
คุยคุยคุยละมาคุยคุยคุย คุยคุยคุยละมาคุยคุยคุย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
วันนี้เปิดคลิปด้วยการที่สองแม่ลูกหนีเที่ยวมาซื้อขนมกัน ไปดูกันว่าข้างในจะมีขนมอะไรที่ถูกใจคุณผู้ชายคนนี้เขาบ้าง เอาอะไรดีนะ
อันนี้ปิกาจู
อันนี้ เฮ้ย น่ารักจัง
หนูเอาหยิบให้หน่อยหนูเอา
เป็นปิกาจูขยิบตาด้วย ขยิบตาแบบปิกาจูให้หน่อย ปิ้ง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 
มาม่าเราทำไม
ไม่เห็นคล้ายปิกาจูเลย
ไม่เอาปิกาจูแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นจะน่ารักเลย
เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้พูดคำนี้ ปิกาจูไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ น่ารักออก เอาอันนี้เหรอ เขาคืออะไรขอดูหน่อย
ลูกอม
ลูกอม เฮ้ย โห สายสล็อตแต่เด็กเลย เยี่ยมสบายละอนาคต เอสของป๊าป๊าอยู่ไหน นำทางหน่อย ซ้ายหรือขวา ซ้าย ตรงไปหรือเลี้ยว
ตรงไป
ตรงไป เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ใช่ไหมนะ เฮ้ย <laughs> นี่ของป๊าป๊า สกายครับ ฝากหยิบให้ป๊าป๊า2ขวดหน่อย ทีละขวดก็ได้มั้ง อุ้ย ไหนดูซิ อันไหนของมาม้า หยิบให้ดูหน่อย อันไหนของมาม้า อันนี้ของมาม้า อันไหนของป๊าป๊า เฮ้ย อันไหนของสกาย โอเค ครบยัง ครบแล้วป้าย จ่ายเงินกัน มาถึงแล้วคาเฟ่เด็ก
มาถึงแล้วคาเฟ่เด็ก
Little Sheep Cafe
ปาร์ตี้
เอ้ย ไป น่ารักอ่ะ มีรสอะไรให้ซื้อบ้างคะ
ไอติม
ทราบครับว่าไอติมมีไอติมรสอะไรให้ซื้อบ้างครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่เหรอครับ โอ้ เอาสตรอเบอรี่หนึ่งแล้วก็วานิลาหนึ่งได้ไหมครับ
วันนี้เรา
โอ้ ขอบคุณครับ กี่บาทครับ
ร้อยครับ
100เหรอครับอ่ะคืน
หนึ่งครับ
หนึ่งเหรอครับลดเร็วจัง ทำไมราคาลดไวไวกินกันคนละอันไหมครับ น่ารักอ่ะ เอาซะอยากกินไอติมเลยอ่ะ ชีวิตเขาจะยุ่งอะไรขนาดนั้น เป็นทั้งเจ้าของร้านไอติม แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของสวนผัก และก็เป็นทั้งเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วดูความของเขาคือแบบ มุ้งมิ้งอ่ะ น้องน่ารักมากเลย ความนุ่มนี้ จะเอาแครอทไปทำอะไรเยอะขนาดนี้คะ
แคน
เอาไปทำอาหารอะไรเหรอคะ เยอะมากเลย
หนูเป็นกระต่าย
นี่มันฝูงกระต่ายหรือเปล่า ต้องกินขนาดนั้นอะ ตรงนี้จะเป็นโซนสไลเดอร์เขาเป็นสไลเดอร์ที่แบบว่าสูงมาก คือนางเป็นสไลเดอร์ที่แบบว่าดูดี สูงนะ แต่ว่าเขาก็ดูปลอดภัย น่าเล่นจ้าเฮ้ย ว้าว เฮ้ย ว้า
Nope.
ว มารอบนี้ไม่ใช่รอบแรกที่มาที่คาเฟ่ Little Sheep นะคะ รอบนี้น่าจะเป็นสักรอบที่ประมาณรอบที่ 5 รอบที่ 6 แล้วเรามาหลายรอบแล้ว คือตอนแรกอะที่เราเคยมาก่อนหน้านี้เขาจะเป็นตัดเป็นรอบๆใช่ไหมก็จะเป็นรอบแบบรอบเช้ารอบกลางวันรอบเย็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอ้ยดีขึ้น เดี๋ยวนี้แบบว่าถูกใจเรามากขึ้นตรงที่ว่าเข้ามาตอนไหนก็ได้ แล้วก็นับเป็นช่วงเวลาเอาแต่ว่าก็จะเป็นราคาเด็กราคาผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้อง ใส่ถุงเท้าเขาก็มีขายถ้าเกิดว่าไม่มี เมื่อกี้เราสั่งข้าวไปก็ ขับรถมาจอดเข้ามา แล้วก็สั่งข้าวก่อนเลย หิวจัด แล้วก็ค่อยเข้ามาเล่นรออาหาร ซึ่งข้าวก็สั่งเป็นเหมือนเดิมเลย แบบเป็นเมนู bundle เป็นแบบว่าเมนูเซตประจำที่เคยมาสั่ง เขาก็จะเป็นเซตแบบว่าข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สั่งกาแฟเพิ่มของแม่เอง แต่ว่าข้าวที่นี่โอเคอยู่นะ สั่งมาหลายอย่างแล้วก็รสชาติดีทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวพอมันมาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใหม่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปดูเด็กก่อนไปแล้ว ช่วงเวลาที่แม่รอคอยมาถึงแล้วจ้า ช่วงเวลาที่เด็กรอแม่กินข้าวไม่ไหว ก็เลยขอตัวไปเล่นก่อน ช่วงเวลาพักผ่อนที่มีอยู่น้อยนิด เอาจริงมันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะปล่อยเขาไว้คนเดียวได้นานขนาดนั้นหรอก แต่ด้วยความที่คาเฟ่เนี้ยมันมีพื้นที่จำกัดเราสามารถมองเห็นข้างในเขาได้ไง ก็นั่งดูว่าเขาเล่นอะไรอยู่ข้างในไม่ไปกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไปเล่นข้างบนมองไม่เห็นก็ต้องวิ่งตามไปอยู่ดีจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอพักผ่อนก่อน โอ้ยดีต่อใจ Little Sheep Cafe นะคะ ที่นี่พนักงานเขาบริการดีนะ เมื่อกี้เขาก็แบบว่าแอบมีความ take care ดูแลเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา แล้วก็เหมือนเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดอยู่ค่อนข้างดีเลย พอเราแบบวางจานอะไรที่กินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็หันมาเจอเขาก็เก็บทันที แล้วก็ ต่อให้ มันจะเป็นคาเฟ่เด็กอะแต่ว่าก็ความแม่เนาะมันก็จะมีความแบบเอ้ยขอความสะอาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่เขาก็ดูแลความสะอาดได้ค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับว่าเขาเป็นคาเฟ่ที่เปิดมาหลายปีแล้วเขาก็ยังดูสะอาดอยู่นะ แล้วก็ การบริการหรืออาหารอย่างเงี้ยเขาก็ดีงาม การเล่นกับเด็กแล้วก็แบบวิ่งพร้อมกันขึ้นลงชั้น1ชั้น2เล่นสไลเดอร์เล่นของเล่นนี่แบบโคตรผลาญ energy ในขณะที่ฉันแบบจะตายแล้วแต่ลูกแบบชิลเหมือนเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อกี้อ่ะเขาทำได้ยังไงวะ น่าจะเหลือเวลาสักประมาณ 20 นาทีแล้วมั้ง 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น ก็เป็นเวลาพักที่แท้ทรู ที่แม่ก็จะนั่งเออระเหย รอเด็ก สำหรับใครที่หาคาเฟ่ให้เด็กๆมาปล่อยพลังในวันหยุดกันนะคะ จริงๆที่นี่เขาก็เปิดทุกวันแหละ ก็จะเป็นตอน 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มยกเว้นวันพุธที่จะเปิดตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ราคาค่าเข้าเขาก็ค่อนข้างโอเคเลย น่ารักมาก ก็จะมีราคาเด็กแล้วก็ราคาผู้ใหญ่ ก็จะแยกเป็น1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วก็แบบรายวัน ก็ลองเลือกกันดูนะคะอ๋อแล้วก็ เด็กขวบหนึ่งกับผู้ใหญ่ที่อายุ 60 ขึ้นไปค่ะ ก็คือเข้าฟรี อันนี้มันก็จะมีพวกที่มันเป็นขนมของกินค่อนข้างเยอะมากเลยนะ มีไอติม มีขนม มีน้ำดื่ม แล้วก็มีพวกอาหารที่ให้เลือกอะก็มีทั้งแบบพวกอาหารตามสั่งธรรมดาทั่วไป หรือว่าพวกพิซซ่า พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวดูในเมนูได้ แล้วก็เขาก็จะมีแบบว่า Kids Meals อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเซตอาหารของเด็กในราคาแบบ100กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างแบบโอเคอยู่นะ ราคาก็ไม่ได้ถือว่าขนลุกจนเกินไป อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างรับได้ ก็โอเคอยู่ แอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็เบาะนุ่มดี เนี่ยนั่งรอลูกจะหลับแล้ว ขอตัวไปนอน นอนรอลูกได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเข้ามาแล้วเด็กติดลมบนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแบบว่าต่อเวลาครั้งละ100กว่าบาทอะไรประมาณนั้นด้วย ซึ่งมันก็ราคาแพงกว่าตอนที่เราเข้ามาเนาะ ยังไงก็กะเวลากันดีๆนะทุกคน แล้วก็ลองจิ้มวันที่ชอบกันมาดู แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นไปได้อะมาในวันธรรมดาคนมันจะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้เรากลับมาทำงานประจำไง มันก็จะแบบว่าต้องมาเสาร์อาทิตย์อะ คนก็แน่นๆนิดนึง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แน่นถึงขนาดว่ารับไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าทางทีมทางพี่พนักงานอะ เขาก็จะมาคอยดูว่าจำนวนโต๊ะจำนวนคนมันเต็มแล้วหรือยัง เขาก็จะจำกัดรอบนั้นไว้ให้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยเราก็มองว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์จำนวนคนที่ไม่ได้แออัดจนเกินไป อาหารอร่อย แอร์เย็น นอนดีกว่า บาย สิริ
อร่อย
ราคารวมค่าเสียหายของวันนี้อยู่ที่ 758 บาท ก็รวมตั๋ว 2 คน แล้วก็อาหารเครื่องดื่มไม่ได้รวมถุงเท้านะ เพราะว่าเราเอาถุงเท้ามา วันนี้สนุกไหมคะ ชอบอะไรในนี้ที่สุด
รถ
รถ สีอะไร
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน เป็นรถบรรทุกที่มีหมาแล้วก็วู้ โอเค คันข้างบน ระหว่างอาหารกับของเล่นชอบอะไรมากกว่า
ของเล่น
ของเล่น ระหว่างสไลเดอร์กับรถชอบอะไรมากกว่า
รถ
รถ ระหว่างรถกับบ่อทรายชอบอะไรมากกว่า
รถ
รถ ระหว่างรถสีน้ำเงินกับรถสีเหลืองที่นั่งคันสุดท้ายนั่นชอบอะไรมากกว่า
รถสีน้ำเงิน
รถสีน้ำเงิน แล้ววันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ จะมาใหม่ไหม ที่นี่ชื่อคาเฟ่อะไรนะ คาเฟ่เด็กชื่อ Little Sheep Cafe เขาจะเป็นชื่อว่าแกะตัวเล็ก คาเฟ่แกะตัวเล็ก Little Sheep Cafe แล้วมากันใหม่นะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถกลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบายจะได้พักแล้ว บาย